ฝนเผยความสัมพันธ์กับหวานใจสาวหล่อค่ะ ต้องบอกไม่หวือหวาแต่หวานหนักมากคู่ของคุณฝนธนสุนทรและหวานใจสาวหล่ออย่างคุณเอ ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวดูแลกันมามากถึง 19 ปีค่ะ ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีกระแสว่าช่วงนี้ไม่ลงตัวจนเกิดปิดตำนานรัก 19 ปี ความรักมันไม่หวานเหมือนเดิมตั้งแต่รายการเขาเนี่ยจับเข้ามาเปิดตัว ใช่เปิดตัวที่นี่เดินไม่สะดวกเลย หลังจากวันนั้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีข่าวแบบนี้ออกมาว่าความรัก 19 ปีจบลง พออายุเยอะขึ้นแล้วมันเหมือนว่าอยู่กันจนชิน เหมือนมีปัญหากันเบาๆ แล้วคนเห็น แล้วคนก็บอกว่าไม่เหมือนเดิมแล้วหรอ เป็นวัยทองก็ใกล้ๆประมาณนั้น มันอาจจะมีสวิงเล็กน้อย เราจะเห็นแบบว่าได้ยินเสียงแล้วแบบไม่ชอบเสียงนี้เลย มันคือเราทำกับคนอื่นไม่ได้ไง เราทำได้กับเขานี่แหละ แต่ก็คือเขาก็ยอมเราก็เพราะว่ารักเราจริงๆ เราก็รักเขาเหมือนกัน ก็อาจจะมีคือมันอยู่เป็นเพื่อนกัน เราไม่ได้เยอะคนเดียว เขาก็เยอะด้วย ถึงขั้นเนี่ยเคยบอกว่าให้เขาออกจากบ้าน ณ ตอนนั้นไปก็ไปเลยนะ คือเราเป็นคนใจแข็ง เราคิดว่าโอเค ถ้าเขาไม่รักเราแล้ว ล้างไว้ก็ไม่มีประโยชน์ เรามองว่าถ้าเขายังคงรักเราเนี่ย เขาก็จะต้องไม่ไป และเขาก็ไม่ไปจริงๆ เขาไหว้ขอขมาพี่ฝน สิ่งไหนที่เขาทำให้ไม่พอใจเนี่ย เขาก็ขอโทษ พี่ฝนขอโทษพี่เอด้วยแล้วกัน ก็คือต่างคนต่างขออภัยซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นก็ดีนะคะ พอทะเลาะกันนิดนึง แต่มันก็ทำให้ดึงสติกลับมาได้เร็ว ว่าเราไปขอโทษกันแล้ว เราต้องโกรธกันน้อยลง เหมือนเขาเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของเรา อยู่กับเราจริงๆ แต่เขาไม่เคยโกรธพี่ฝนนะ พี่ฝนพูดแรงๆ เขาก็ไม่เคยโกรธ เป็นคนคนหนึ่งที่หวังดีกับพี่ฝนมาก เราไปไหนไม่ได้เพราะประโยคนี้ เพราะสุดท้ายเราก็ดึงสติเรากลับมา ต่อให้เขาไล่ยังไง หรือว่าเขาไล่เรายังไง บอกเลิกเรากี่ครั้ง เขาก็จะบอกว่าตัวเองไม่ต้องบอกเลิกเขานะ ตัวเองไม่ต้องให้เขาออกจากบ้านเลย วันใดที่ตัวเองหมดหนี้หมดสิน เขาจะเดินออกไปจากชีวิตตัวเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณเอและคุณฝนออกมาเปิดใจนั่นเองล่ะค่ะ